เฮ้ย
ต้องเล่นสุดขนาดแล้ว
เป็นการเจอกันระหว่าง
โอ้
เจเนซิสอามารูด้าเจอกับ
กูเปลี่ยนหมดมือ
นี่อะไรวะ
สไปร์
สไปร์บาเทอร์
สไปบาร์เบอร์
สายไลซิ่งโนวานะครับผม
ชิบหายแล้วว่ะ
ใช่วันนั้นก็ยังเจออยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่แต่ยังไม่เคยเจอมารูด้าเลย ชิบหายแล้วว่ะ งานเข้าแล้วของจริงด้วย
เปลี่ยนหมดมือ
เปิดมือเลยเหรอ
หมดมือ
โอเค เพียงใส่คาถา
อะไรโจมาขี้เต็มมือโอ้โห
ขี 5ใบ
อย่าเลย
มันก็ไม่ออกอาการแสดงว่าเล่นได้
โอเค
โอเค
เริ่มก่อนนะ
เชิญเจ้าบ้านก่อนเลยครับผม เมกาเทรนเนอร์
จัว ลง
จัวหนึ่ง แน่นอนครับไลท์ตีน
เข้า
เช็ค ไม่มีได้เกรด2มา
สแตนพลัง เทิร์นจัว 10K เปิดดูท็อป ซ้ายบน
อ๋อ 10K โอ้ keyword นี้ไม่เจอนานแล้ว
ตี
ขอ 5,000
5,000
กการ์ด
ตี
no guard
เช็ค2
PG จบนะ
จบ
จบหนึ่ง ไรเป็น X Diver ลงไปนี้ โชว์เกรด3อันนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Rising Nova
จะโดนตีตายตั้งแต่ตาแรกเลย
อันนี้เอฟเฟกต์ต้องลงเหรอ หรือว่า
เอฟเฟกต์มาลงเอฟเฟกต์ไอ้นี่ไง
โอเค
ภาษาไทยมันแปลว่าอะไรความลับสวรรค์
เอากำลังสวรรค์
อ๋อ
Secret
แต่กูรู้สึกว่าแม่ง
สวรรค์คืออะไรวะ Angel เหรอ ยูโทเปีย
ยูโทเปีย
Secret ยูโทเปีย <laughs> ทิ้งมือหนึ่งใบ
เออยูโทเปีย
ทิ้งดอ แอ็กซ์ได้ป่ะโจมตี Vanguard เดี๋ยวแล้วกูมา
ฮิตมีฮิตไม่มี
ฮิตมี damage
มี damage อ่ะเข้าเลย
เช็ค ฮิวไอ้ดึง
คิว
ฮิวได้ฮิวได้
พลังข้าง
อ่ะ
โอ้ยจัดทำงานไวดีว่ะยอดยอดยอด สกิลมาลงมางั้นตี Vanguard เลย
หมื่นหนึ่ง ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะนี่ไง
ขอบคุณโอเคผ่าน
ตีมือแตกเลย
ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับไอ้จัดดุไอ้
เข้า turn จั่ว
กูรายงานได้ตรงไหนเนี่ยเข้าไปรายงานได้ไง
ไม่ได้
ride
report จัด
10K เข้า soul rest
อ๋อ skill ตัวเริ่มเหรอ
ไม่
อ๋อถ้าเป็น K ต้อง
skill
rest ใช่ป่ะอ๋อ
ถ้าคือเอาเข้า soul อ่ะต้อง rest แต่ถ้าไม่เอาเข้า
อ๋อ
soul ก็ไปเอาไว้เหมือนเดิม
อืม
อ๋อ
ใช่ลงมากองหนึ่งใบอ่ะ ข้าง
เฮ้ยข้างผม
van
No guard
คิ
โอ้ my god โอ้ VG แล้วไม่ต้องการแล้วมั้งกูเฮ้ย heal trigger ไม่ดึงแล้วคันเนี้ย
เอ้ยไม่ต้องฮิวแล้ว
อืม
ไม่ต้อง ผ่าน
เอาเถินจัว เฮ้ยเดี๋ยวนะที่กูขอเริ่มหลังทำไมกลายเป็นกูเริ่มก่อนวะ
เพราะกูไม่ไลฟ์ไง
ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อเหรอไม่เป็นไรเราไม่รอแล้วเราไปก่อน
เฮ้ย
ไปก่อนเลย
ตีเหรอ
มีรีทายบ้างวะเสียววะ กูหนีก่อนเลย
ไอ้นี่โกลีไทย
หนีก่อนเลย ชิงก่อนชิงก่อน
ชิงก่อนนะ search หนึ่ง
ชิงก่อน
search PG search
สตีน
โอ้โห
ไปตรงนี้เลย
อ่ะ
10
11เหรอ
11วันสกัด
11 8อ่ะ2ได้มา
เฮ้ย เอ้ยเสือตีนทำไมเดี๋ยวตีนก็ขึ้นมืออยู่แล้ว
อ่ะจบนะ
จบแล้ว
เข้า turn จั่ว ลง 10K แป๊บนึง
AG เบรก3นี่คือมีหงาย2แล้วก็นี่1ใช่ไหม
หนึ่งแล้วก็ตรงนี้สอง
โอเค งั้นอ่านเลย
เดี๋ยวนะ เลสเอาเข้าเลย
มีบวกพลังไหม
ไม่มี ไอ
เอ็กไดเวอร์มีแค่2โอเค น่าจะได้อยู่
สกิลแวน เอาเดี๋ยวอันนี้ก่อน
โอเค
10K
มองกระจกกันมีสะท้อนไหม ไม่มีนะ
คิดหนักเลยกู
น่าสนใจนะ
คิดหนักเลยกู โอ้โหเล่นยากเลย ชาร์จเลย
เฮ้ย ชาร์จฮิวไป
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ชาร์จสอง
โอ้โห
โอ้ยของดี
ถ้าติด 10K สักใบหนึ่งโจหนึ่ง ใบหนึ่งก็ได้
อ่ะ
อ่ะโจหนึ่ง
จุดหนึ่ง
เจ็บจี๊ดเลยกู สกิลตัวนี้ โจหนึ่งลุกหนึ่ง
บวกพลังอะไรบอกจัดด้วยนะครับ
ไม่บวกไม่บวกไม่บวก ลงกลับบนกอง
จะบอกว่าขออ่าน skill แวนหน่อยลืมไปมันเป็นญี่ปุ่น
ถูก
สกิลเมื่อมันตีโซเมื่อมันตีและเช็คได้
ทับสวรรค์
เกรดหนึ่ง
อ่ะ
ที่เป็นอันเนี้ย A
10K
10K ขึ้นเกรดหนึ่งขึ้นไปอ่ะ soul blast 3แล้วก็ หงายอะไรก็ได้ ลุกตัวที่มันตามจำนวนในนี้หงายอ่ะ หมายความว่า ถ้าไม่หงายตัวมันก็ไม่ลุก
โอเค
แต่ตาแรกไงก็ต้องบังคับให้อันนี้อยู่แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าต้อง
น่าจะโดน
แต่ไม่แน่ใจตรงนี้ เช็คก่อน อ๋อลงอันนี้มา
ขยับ
10K ก่อน ยังไม่ได้ใช้เลย 6
เฮ้ย อื
แล้วแต่คุณพี่
มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้หลายอย่างนะ
ไม่ใช่หลายอย่างว่ะ
เป็นไปได้หลายอย่าง เดี๋ยวขอเช็ค skill
น่าจะแดมไหลว่ะตอนนี้ ดูทรงแล้ว
ตี ขอหมื่นฮิตไม่มีอะไร
ขอหมื่นที่ได้มีอะไร
มี damage อย่างเดียว
คิดมี damage เอ้ย เอื้อ damage trigger check โอ้ยไม่มีอะไร
อ่ะตี
อันนี้จากบาท ที่6เหรอ
26
26โอเค ใส่การ์ดแล้วทางนั้นเอาอย่างนี้ Generation Card 26เลยนะก็เป็น36ก็ได้หนึ่งนี่หว่า
สองได้
ตกได้
เออ2ได้เหรอ
มัน 5,000ไม่ใช่หมื่น
เออใช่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 ฉะนั้นก็จีการ์ดเลย
อ่ะ
แมป เก็บได้ เก็บเกรดต่างกันเดี๋ยวต้องเอา G การ์ดออกมาก่อน เอาใบนี้ออกมา เลือกการ์ด3ใบจาก drop หรือจาก soul ถ้าเกรดต่างกันชิวบวก10,000
อือฮึ
อันนี้ไม่เก็บเก็บดอไปก็ได้ ดอหนึ่งเกรดศูนย์เก็บ PG ไปรู้สึกจะตกไปหลายใบแล้ว เฮ้ย G เนี่ยแดมไงแดมนะเว้ย ไอ PG ไป PG ไป แล้วก็เอาจาก soul ไปหนึ่งใบแอคไดเวอร์ 0 1 2 3 0 2 3มันจะบวกไป10,000ถ้านำการ์ดสามใบกองการ์ดดีนะบวกหมื่นจนจบการต่อสู้นั้น
บวกเท่าไหร่เนี่ย 10,000
อ่ะ
บวกหมื่นสองได้
ก็เป็น36 2ได้
36 สองได้
36 สองได้นะ
สองได้พอ เฮ้ย
ออกข้าง
โอ้ย
เอา5,000เนาะ
โอเค
สแตน
คีก็ข้างใช่ไหม
สแตน
stand ไปไหนไปหน้าไปหลัง
พลังนี้
โอเค
แล้วก็อีกใบหนึ่ง
เฮ้ย
สกิล
ไม่ก็ ลูกแวนไม่ได้ใช่ไหมหรือได้
โอ้ลุกได้ก็โกงแล้ว
ลุกได้โคตรโกง
โซมีใบเดียวเล่นยังไงกันนะ
อ่ะชี้ตัวนี้ลุกบวก3,000
โอเค
ขอบคุณครับ
เบอร์นิดหน่อย
อ่ะตี
เว็บท้ายปะ
ฮะ
เว็บท้ายไหมเดี๋ยวมี
เว็บท้ายแล้ว
หนึ่ง damage ใช่ไหมสองขี้
สองขี ใช่
ปล่อย หนึ่ง ขี้พลังแวน
อ่า
ไปอย่างรวดเร็ว
จบเทิร์น
เฮ้ยตกขี้ให้5,000กูด้วย
จะให้ทำหอกอะไรเรา ไม่ต้องให้
ถ้างั้นต้องเป็นแบบนี้ ไลท์อีกรอบเดี๋ยวนะเพิ่มโซ่ป่ะ ไลท์อีกรอบเหรอเพื่ออะไร ไลท์ไปเถอะ ไลท์ แล้วก็ทิ้งสไตล์ เป็น ไปทิ้งก็ได้ อ่ะหงายไปเลย
ใช้เป็นสเต็ปสิ
อ๋อไม่เคยได้เลยจะส่วนหนึ่งไว้ไงนะครับตัวเทิร์นนี่นะครับ อ๋อ เดี๋ยวนะทรมานหนึ่งเลือกการ์ดที่มีชื่อเอ้ยใช้เลยเพื่อน เดเคิลเอสที่ความอยู่จุดโซนคุณหนึ่งใบและหงายการ์ดใบนั้นจบเทิร์นนี้ด้วยความสามารถได้ประกาศคุณกับใต้กองได้หนึ่งตัวบวก5,000
อ่ะนั่นก็ใช้ซะ
อ่ะมาเลยแมะก็ให้
เออ
แล้วกูความจากอะไรเนี่ย เออความจากสกิลมันใช่มันต้องไงเอ้ยมันต้องความถูกแล้วเฮ้ยลงมา เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง เอามือเข้าโซนหนึ่งใบ เอาตีนก็ได้เข้าโซ เอ้ยเออเอาตีนก็ได้เข้าโซ เลือก คอหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ เกรดสองหรือต่ำกว่าที่มีความสามารถชาร์จ
อืม
เอาเป็น stand trigger
บวกพลังบอกจัดด้วย
ได้เลยได้เลยจัด ลงช่องนี้ดีกว่า ลงไปแถวหลัง
อ่ะมา
อ่ะ โอเค ลง stand trigger ลงมา ชาร์จไปนี้บวกอีก 3,000
ขออนุญาตครับจัดขอตรวจสอบครับ
จัดตรวจสอบ
จะขอตรวจสอบ
โอเคครับ
นี
นี่ตรวจสอบไวจังวะ
่ มึงเดี๋ยวทีมงานคุณภาพ
อ่ะ 7 7 14 เวนสกาดอาทักคือ
14เหรอ
เชื่อแวว
แวนทำอะไรได้ไหมเนี่ย
โอ้เขา2ได้ไหมนี่หว่า แวนบอกว่าเห็นเพื่อนกับใต้กองเลือก1ตัวบวก 5,000 แล้วก็ G เบรก 3 โซบัส 2คอมือ1ตัวลงมา
โอ้ ของมือหนึ่งตัวลงมา
ลงช่องว่าง ใช่
การ์ดก่อน
โอเค เสร็จปุ๊บ อันนี้หงายดำหนึ่งชาร์จหนึ่งโอเค ตรงนี้นะ แล้วก็ไปใต้กอง บวก 5,000 ให้บินนี้ จัดครับ ขอ 5,000 ครับจัด
โอเคโอเคใจเย็นดิ
ชอบเลยจัด อ่ะ ตี
เท่าไหร่วะเนี่ย
ใช้ skill ของฐาน
อ่ะเรียกมือมาใช่ป่ะ
counter blast ใช่ไหมครับ อย่างนี้ไม่น่าใช้ละเอ็กเดเวอร์เข้า soul เหมือนเดิมเลย stand trigger
เชี่ยวสแตนมาตบกู โอ้
เฮ้ยยอดเลย อ่ะ แบบนี้ลุกไม่เห็นชาร์จลงมาในแถวตั้งเดียวกับมัน
อ่ะ
แค่2
26
ใช่ไหม
เข้าเลย
เฮ้ยเอามาทำไมล่ะฮิว
ได้ฮิว
ฮิวดึงฮิวก็เอา พลังตัวหลัง โอ้โหจัดทำงานดีว่ะ
นี่
ใบที่2เฮ้ย เอาแมวหน้าใบที่3โอ้โห
น้ำเมนะ
นี่นะเป็น
บอด
โอเค นี่ตี7 7 14 บวก 10,000 24เป็นการ์ด
24
ใช่แล้วเมื่อตีหายแดม1ชั้นหนึ่ง
มันจะมีมาอีกไหมนะฮะมันมีนี่ว่า
นี่
24
แต่ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้หมดแล้ว
ใกล้ตาย
ใช่ใกล้ตายไม่ใช่ใกล้หมดใกล้ตาย
ปล่อยฮิว ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
ได้พลัง
เสร็จปุ๊บไปใต้กอง หงายแดมแล้ว ขอโทษครับขอโทษครับแชทขอโทษครับสวัสดิ์2 ขอลงมาใบนี้ เห็นกับใต้กองที่บวก5,000อีกทีนึง ใบนี้บวก2,000เจอภาพชาร์จ จัดสุดยอดอ่ะ11กับ7 18 28 33ถ้าฮิต
3
จะโดดจากกอง
28 33
ใช่ถ้าฮิตจะโดดจากกองมาได้ เฮ้ยชิกา มันบอกว่า
ชาร์จ3ชิวบวก5,000
อ๋อเขายืนก็เป็น36ป่ะ
เดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่นะ
33
33
33บ่โอ้ย5,000นะดิใช่ป่ะอันนี้31
ใช่แล้ว ใช่
อ๋อไม่ดิ
ไม่บวก5,000นี่จ้ะ
บวก5,000 ใช่
อันนี้ 36
36 36ก็เกินแล้วใช่ป่ะ
เกินละอ่ะ
เกินแล้ว
เพราะนี่มันชิว20,000ใช่ไหม
ไม่ใช่20,000อันนี้อ๋อ20,000 20,000เออ
20,000ก็เป็น36เกินแล้ว
อ่ะ
เกินแล้ว
ไปใต้กอง เดี๋ยวพลังมันต้องครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวเดิมมาฮะเอาไปทิ้งนึงนี่บวก5,000 2,200ด้วย
เท่าไหร่
ใบนี้ ก็ตะกี้จาก33ใช่ไหมก็เบิก5,000ก็เป็น38
38
ใช่เบิก5,000ฮิตโดด
โดด38โซ่เหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
โซเหลือแค่2หน่วย
อ๋อมันตีได้อีกรอบนึง
เมนแล้ว
38
แต่ฮิตจะโดดมา
เดี๋ยวนะ38ขอเท่าไหร่วะเนี่ย25,000
เฮ้ยหัวใจปั้ม
เดี๋ยวนะ25,000
ไอ้กอง วัด2งานเข้าหมดแล้วล่ะ เขาปล่อยได้นี่หว่า โอ้มันถอดฮาร์ดไม่ได้ ใช่
เอามาจากมือ
งานเข้าเขาไม่ตายเว้ย
เดี๋ยวใช้หรือเปล่า จะใช้หรือจะโดดหรือเปล่าถ้าไม่โดดก็ไม่ต้องจ่าย
ก็นี่ไงสวัสดไปแล้ว
โอเคถ้างั้นก็ต้องโดด
ถ้ามีอีกโซนหนึ่งแจ๋วเลย
ถ้างั้นก็ต้องโดด
อ่ะไม่เป็นไรนี่ก็ได้
บวกไหม
วันนี้บวก5,000
ฮิตมีอะไรไหม
ฮิตมี damage แล้วก็อันนี้บวกอีก5,000ด้วยเป็น คนละตัวกันนะ ฮิตมี damage
ฮิตมีระเบิด
ใช่แล้ว
อ๋อแต่มันโดดได้อีกนี่ว่าแต่คนละช่อง
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเล่นจนจำได้ ปล่อยตัวนี้ อ่ะ
เสร็จปุ๊บ วันนี้ไปใส่กองคอร์ตบัสหนึ่ง มือเสียบโซ่หนึ่งใบ อันนี้ คอหนึ่งตัวคอเก็บ3ลงมา
อือฮึ
อันนี้ ติดชาร์จบวก4,000 3,000ขอโทษ
เดี๋ยวขออ่านเอฟเฟกต์มัน เมื่อลง
รบกวนให้ผู้ ฝ่ายตรงข้ามตัดด้วยครับ
อ๋อครับอย่าลืมครับ
อ่ะ
เมื่อลงคาบ้านหนึ่ง
อ่ะ
ผมเข้าไปยังวะคุณยังใช่ไหม
ยังครับ
บ้านหนึ่ง มือไปสุดท้ายที่กูจะป้องกัน <laughs> เข้าไปแล้ว เข้าโซ โดดหนึ่งตัวลงมาได้ที่เป็นเกรด2ที่มีความสามารถชาร์จ
อันนี้ฮิตมีเรื่อง
ใช่ที่มีเรื่องอันนี้บวก2,000
กูก็ตาย
เอ้
อ่ะ
ยตะกี้กลับไปทีบวก5,000ยังตัวแรกที่กลับไป
บวกแล้ว
บวกแล้วใช่ปะ
บวกแล้ว
เอ้ยยังสี่ตัวที่2ที่เข้าไปตะกี้นี่มัน5,000เก่านะ
นี่ ถ้างั้นก็เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
อ่ะ มือ
มือโบเลย
ตัดเลยครับ
นี่ตีไม่เข้าเพราะฉะนั้นผมตัดเสร็จครับผม
ตีข้างนะ
ตีข้างครับ
อ๋อใช่เพราะแต่แวนตีไม่ได้
เสร็จครับไปตะกองติดชาร์จอันนี้เห็นอีกบวก5,000ครับ
เอามันไม่ลุกเหรอ
ลืมลุกขอโทษครับบวก5,000อันนี้สุดท้ายครับถ้าคุณมี PG ผมยอมแพ้แล้วครับผม
อ่ะมือ
เยอะ
เอ้ย
หมดจริง โอ้โห ล้ำมาขนาดนี้ อ้าวไม่ตีต่อเหรอ
ตี
อ๋อ
ตีเสร็จตีเสร็จ
อ๋อโอเคกูคิดว่ามึงจะเลิกเล่นกันเลยใช่ไหมเอาได้
ยัง เอานั่นเลยเพื่อตก2ฮิว
ได้ เอาได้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 
เพื่อตก2ฮิว ทันใช่ไหมยังไม่เก็บใช่ไหม
ได้ยังไม่เก็บยังไม่เก็บได้
โอเค
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ก็ turn จั่ว
คุณรอดจากคอมโบผมได้อย่างนี้เลย
skill van soul blast สามติดชื่อลิขิตสวรรค์
เวฟ
สไตล์
อุ้ยสไตล์ฟรี
ใช่ 10K
ผมตกฮิว
counter blast หนึ่ง soul charge สอง โจหนึ่ง
เขามีตัวเล่นแล้ว ฮิวมาฮิวมาฮิวมา
10K จับเลส แป๊บหนึ่งนะ เช็คเอฟเฟกต์ก่อน
โอเคครับ
รอดจาก skill ถ้าไม่ตายผมไม่ได้ยังไง น้ำแข็งใส่ในแก้วมีปะ
ไม่มี
ถ้ามีให้ไปสักก้อนเลยเออใส่ไปสักก้อนใช่ปะเออแบ่งไว้หน่อยไป
เออ มี
เออใส่
skill นี้ เอากลับใต้กอง ลุกหนึ่งตัว
ผมคิดไปเองที่ผมไปท้าเจเนซิสครับ มีคีย์ไหมไม่มี
ก็ไม่รู้ว่าจะเช็คได้เจอหรือเปล่านะ
ขออนุญาตนับฮิวแป๊บนะฮะ เฮ้ยฮิวไปแล้วสอง เหลือสองเท่านั้น ครับฮิวผมเหลือสองครับผม เอาเลย
อ่ะ ตีเลย
โนแคท เช็ค โอ้ยไม่ได้ดึงลืมไป เขาห้าแดมแล้ว
<laughs> ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะอ่ะปะโปะโปะไว้ก่อน ตีเข้านะอ๋อ
เฮ้ย จัดไปฮิวอีกแดมนึงมา
skill
โอ้ดูแล้วไม่น่ารอดว่ะ
ลุก
โอบะ หมายอะไรก็ได้ มีนี้สองลุกสองตัว บวก3,000
ตัวละ
ตัวละ3,000
เอาเรื่องมา
บอด บอด
โอเค
เฮ้ยฮิวมาแดมหกจะดีมากเลย
อ่ะหนึ่ ง damage
ดาเมจเกอร์ เช็ค เก่งเก่งเก่ง
จบแล้วนะครับผม